จ้าพี่น้องแฟนแฟนสมเพิ่นเฮ็ดลิปบาร์ให้กินพี่น้องในในนีรมลนี่เพิ่น จ้ะเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมากินนำกันสุขุสุคนจ้ะเพิ่นหนูมาเที่ยวเฮือนเพิ่นเพิ่นเลยเฮ็ดอันลิปบาร์ให้หนูกินนะจ้ะคล้ายๆหมูกรอบหมูสามชั้นบ้านเฮาหมูกรอบนะผมเนาะถ้าบ้านเฮาคล้ายๆคล้ายๆหมู คล้ายๆหมูกรอบแล้วนะ ลิปบาร์ นี่จ้ะเพิ่นเฮ็ดซุป อันนี้เป็นเชฟใหญ่ครับฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเป็นตาแซ่บน้ำหนูบ่พี่น้องมาเด้อนี่หมูเห็ดต้นหลับนี่จ้ะสามีเพื่อนทำกับข้าวกินเมื่อวานเพื่อนทำแกงเห็ดให้กิน เพื่อต้อนรับขับสู่หนูดีขนาดเลยทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องจ้า ขอขอบคุณเพื่อนหลายๆจ้า นี่จ้ะเขาถ่าต้ม ต้มมันต้มหยัง มาจ้าพี่น้องพี่ใหญ่เพิ่นทำหมูยอใหญ่ๆมาให้นีรมลแล้วก็ไปใส่ข้าวเปียกกินจ้ะพี่น้องจ้า หมูยอใหญ่ๆเนี่ยแซ่บๆเด้งๆหน่อยจ้ะพี่น้องเนี่ยนู้นไม่ใช่เบิ่งเลยนะ แซ่บเลยนะนี่จ้ะ หมูยอเด้งๆพี่น้องมามาไม่กินน้ำกันเด้อเดี๋ยวนีรมลสิหั่นกับพี่น้องจ้า หมูยอใหญ่ๆพี่ใหญ่ทำมาค่ะ จะยั่วๆแต่พี่น้องยั่วๆหมูยอหมูยอยั่วๆนุบๆเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย นุบๆเลยจ้ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง
เป็นอาจารย์มา
สาวสกล สาวสกล ตำบักหุ่งให้หนูกินพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่มึงนำกันได้นี่นี่
อีกบ่
ปื้อตำตำลาวเบ้ยหรือตำป่า
ตำมั่วตำป่า
ตำมั่วตำป่ามาได้อจ้าซั่วๆน้ำลายบ่ไหลบ่แตกน้ำหนูบ่จ้า วันนี้เอาอีกแล้วจ้านี่จ้าจ้าจ้า
โอ้ย เอามือเด้อ ตัวใหญ่ก็ใส่ขาด
โอ้ยน้ำลายน้ำลายหนูจะแตกน้ำ
ซิมซิม
จิ้มจิ้มอ้าม
อืมโอเคแล้ว
โอ้ยสวดๆจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อหอมหอมบ่ได้กินน้ำโนบ่เนี่ยโอ้แซ่บ
หอม
แซ่บนัวหัวม่วนพี่น้องมามามา โอ้ปลาปลา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
ปื้อปลานิลปลานิลเผาพี่น้องปลานิลเผาอันนี้ปลาไซเผาแบบสดๆจากทะเลปลาลี
ปาลีปาลีเป็นผสม
ปลาลีแบบปลาลีมันต้องยักษ์ดิ ปื้อ ปลานั่นปลายักษ์ใครจะกินนึ่งปลายักษ์กันเข้ามานะคะ มาจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ แซ่บๆนำกันสวยๆนำกันทุกคนเด้อ พูนะพูนะ โอ้ย
อืมอืม
มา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 นี่พี่น้อง
เอาแล้วพี่นึกว่าไอพี่โอ้ยต้นน้อยพี่ลากนะใส่ปากนะอะไร
มามามานี่ว้าว ว้าว น้ำลายแตกสดๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ต้นน้อยพี่ลากใส่ปากเนาะ
ตำหุ่งน้ำแซ่บๆนำกันนี่พี่น้อง ตำป่าตำมั่วตำซั่ว
เห็นไหม
พี่น้องลิบปะ แซ่บๆพี่น้องจ้า ได้เวลาอาหารทัดของนี่ของผู้ชายค่ะ ของผู้ชายของฝรั่งค่ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ
ไปเรียกไอ้มามากินข้าว ช้อนเนี่ยช้อนนั้นไอ้นี่บอ ช้อนช้อนช้อน
Vi skal være på det store
มีมัดยี่เกตแดม
Vi skal være på det store bordet, ja.
Hei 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 hei
Hallo, hallo.
Hei hei Andra Hei hei baby
Sånn. Så. Nå blir det.
Hei hei พี่อาลี อันนี้พี่อาลีนะคะ นึกออกแล้วค่ะพี่ใหญ่ แต่พี่น้องมาพวกหนูซิซุยทางนี้ นี่แบบบุฟเฟ่กันเลยพี่น้องจ๋า แซ่บ นี่กุ้งชุบแป้งทอด ปลานิลเผา ปลารีเผา มาจ้ะมาจ้ะ จ้ะพี่น้องข้าวเปียกเส้นจ้ะสาวสกลมาเฮ็ดอันนี้ละมุนกินเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวเปียกเส้นต้มข้าวเปียกเส้นจ้ะ นี่จะเป็นเส้นนะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เส้นจ้ะ เส้นไปแยกเส้นมาต่างหาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป นี่จ้ะ แซ่บๆเป็นเห็ดกับข้าวแซ่บกูอย่างจ้ะพี่น้องดูนี่ จิตใจเป็นดีสุขุทุกคนเลยจ้ะ
รอไปพี่เป้ รอไป
ย่าแต่หนูบ่ได้กินอาหารเพิ่นเห็ดต้อนมืดกูจัง สู่ทุกคนเลย
โอ้ย
มาเด้อจ้า
ยังบ่อาบเลย
มาชุดๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กี้จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มามาจ้ะ
สสาวสีชมพูป่ะ
สาวสีชมพูขอนแก่นจ้ะคนขอนแก่น
สาวสีชมพูคนแก่นจ้ามาเพื่อจะกินข้าวเปียกพี่น้อง
สาวสีชมพูสะใภ้นอร์เวย์จ้า
มาเด้อจ้ะมามามากิน มากินอะไรนะก๋วยจั๊บยวนด้วยกันจ้า
สวยสวยทั้งนั้นเลย ข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นบ้านหนูห้องข้าวเปียกเส้นเลยเนาะถ้ามีเลือด
ข้าวเปียกเส้นนะจ๊ะไม่ใช่ต้มเส้นนะจ๊ะพูดให้น้องงงนะจ๊ะ
อืม
สาวปลาจีนบอกว่าข้าวต้มเส้นมานะ
บ้านนี้มีแต่สาวงามๆ สาวใจดีมาอยู่บ้านนี้รับรองอ้วนกันทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋า
เบ้าผิดหรือเบ้าถือสาวงามหรือสาวเทา
งามงามงามบอกงามที่จิตใจค่ะ นี่ก็นี่จ้ะพี่น้อง เจกี้ไปต่ำตำหุงเพิ่นว่าคือไปเบิ่งหนังกลางแปล้งบอกเพิ่นว่า
มาเด อ เบื้องนางกลางแปลงฮ้อน
เออตำหุ่งหนังกลางแปลงเพิ่นว่า
อะไรนะ หอมจี้ปลาหมึกห่วยห่วยเนาะโอ้ยผุนเด้อปลาแดกดำๆเนี่ย
เออแล้วก็จีปลาหมึก จีเจกี้เจกี้ไปต่ำพี่น้อง
กิน กินปลาแดกหอมนวงนวง
สาวสีชมพู
สาวสีชมพู
เออ ยิ่งนวงยิ่งอร่อย
เนี่ยตำบุหุงหนังกลางแปลงเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ยมีเบิดเด้บัดนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อ
เอาแล้วพี่กี้ถึงไหมเนี่ย